กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟ Cookie Build วันนี้เราก็จะมาเล่น กัน Minecraft ก็เพิ่งหัดเล่นใหม่ๆ ไม่ค่อยรู้จักก็จุ๊บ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 ไป้ายป้ายป้าย พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วก็ let's go จึ๊บ จึ๊บจึ๊บไป นี่นะ เดี๋ยวแนะนำก่อน นี่อาจารเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไหม ไอเดีย อันเอา เฮ้ยเอา แหลกชิบหายเลย แหลกชิบหายเลย แหลกชิบหายเลยแหลกมาก เอางี้กัน เกมแปะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีนายสวัสดี ไม่คุยครับไม่คุย เอาของเตรียมให้พร้อมก่อน เอาแลกแลก ดาบ มา สวัสดีอีดกอีดกอีดก โอ้แหลกจังแหลกจัง แหลกคนเลยอะอาอีดอ เราอยู่ทีมเขียวใช่ไหมโอเคเราอยู่ทีมเขียว เฮ้ยมันเริ่มแล้ว 1 2 3 let's go เย้เย้ เชี่ยโอ้โหตาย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 โอ้ยยยยยโอ้ยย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 โอ้ยฮามินาริกา คิซิดาริ โชโอ้ตาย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  โอ้ย ยังไม่ทันได้เร่งเลย ตายเสียแล้วเล่นต่อ เยอะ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 ไป อะไรเนี่ย
อะไรก็วอตไง
นี่เราอยู่ทีมสีเหลือง อ๋อตอนนี้อยู่ในแบบโลกน้ำแข็งประมาณนี้เราก็รอ รอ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 เฮ้ยหวัดดีเฮ้ยนายเราเคยเจอกันหรือเปล่านะฮะหวัดดี เอ๊ะ
ฉันไม่เคยเจอแกนะ
หวัดดี หวัดดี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  เฮ้ยนายหวัดดีติ อูจะอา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  โอ้ย ไปดีกว่าเฮ้ยมาโคลุย มาโคลุยหวัดดีมาโคลุย เฮ้ยนายชื่ออะไรเธอฟฟฟฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเธอ PVP เหรอ เฮ้ยหวัดดีเธอเธอหวัดดีเธอเธอ เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยเอาโกงตูดอีกอี
ฉันปวดตอดน่ะ
พอดีเล่นไม่ค่อยเก่ง เฮ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว เอาจ้ามา สีแดงเหรอไม่กลัวโว้ย ไม่กลัวเว้ยกลัวสีน้ำเงิน <gasps> ไม่ใช่ จ้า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  รีเลือดก่อนรีเลือดก่อนวิ่งวนก่อนวิ่งวน โอ้เย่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 ย่ากูจะโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไร โอ้โอ้โอ้ยแหลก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  โอ้ย เฮ้ย ตายเลยตายเลยตายเลยไม่เล่นอีกไหมเอ้ยรอบสุดท้ายดีกว่า จืบจืบอันไหนดีอันไหนดีจุ๊บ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  เรามีดวงกับ เกมสอง เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยสวัสดีเพื่อน รู้เหรอรู้ เฮ้ยทำไมเอง เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เองกระโดดได้ล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมไปละ เฮ้ยไอตัวนี้ เธอมาทำอะไร ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย งอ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 เลย เสกเอง ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ช่วยชาติ โอ้มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเอาเป็นไรเกมไปเลยเฮ้ยแลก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 เอ้า บัก เฮ้ยอะไรเนี่ย บักเหรอ เรารอให้เพื่อนฆ่ากันตายก่อน เดี๋ยวเราค่อยบวก เฮ้ย เราควรไปบวกดีไหม ตั้งสติก่อน ใช้หมองหนังมาติ ไป เฮ้ยนั่นไง เอาไปไหนกันหมดแล้วจ๊ะ ไม่ไปบวกดีกว่า เฮ้ยมาได้ไงแม่นเนาะยิงแม่นเนาะ ยิงแม่นเนาะ ไม่โดนโว้ย เฮ้ย เราชนะเหรอ เย้ ชนะโว้ย ไม่ได้บวกกับใครเลย โอ้ ไม่ได้บวกกับใครเลย เย่เย่เย่ ก็จบคลิปเลยดีกว่า ชึบชึบชึบ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการเล่น Cookie Build Micro Battle ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยเชียก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกด Subscribe นั่นเอง ก็วันนี้ดีเจลาไปก่อน สวัสดีครับค่ะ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 เย่เย่